ทรัพยากรทางทะเลเนี่ย ถูกแย่งชิงนะครับเนื่องจากมีปริมาณทรัพยากรที่น้อยลง ความต้องการของประชาชนมีมากขึ้นก็มีการแย่งชิงทรัพยากรบางคนก็ ดำเนินการโดยผิดกฎหมาย ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ระบบนิเวศของชายฝั่งทะเลนี่เสื่อมโทรมทรัพยากรก็ลดน้อยถอยลงไป เมื่อมองเห็นปัญหาก็เลยไป ชวนชาวบ้านพูดคุยนะครับเพราะตรงนี้อาชีพของเขาคืออาชีพประมงนะครับก็เลยมีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มาศึกษาร่วมกันแล้วก็เป็นที่มาของการทำงานของการอนุรักษ์ ผมสามารถจะลงไปคุกคีกับชาวบ้านจนให้ชาวบ้าน ที่มีหลายฝักหลายฝ่ายมีทั้งคนอนุรักษ์มีทั้งคนทำลายมีทั้งคนแห่งแก่ตัวมาร่วมพูดจาพูดคุยกันจนสุดท้ายมีการขอร้องกันว่าเราจะร่วมกัน ทำให้ทรัพยากร ในทะเลของเราที่มีมากมายมหาศาลในอดีตเนี่ยกลับมาอย่างไรอันนี้ก็เลยเกิดกลุ่มขึ้นมาเป็นครั้งแรกและทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีทรัพยากรเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับทั้งการฟื้นฟูแหล่ง ทรัพยากรธรรมชาติด้วยเช่นป่าโกงกางป้องกันกัดเซาะชายฝั่งต่างๆเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้สัตว์น้ำวัยอ่อนหรือแหล่งอนุบาล แหล่งกำเนิดของสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์ทะเลเพิ่มมากขึ้นและอนาคตเนี่ยรัฐบาลอาจจะพัฒนาพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เชิงอุตสาหกรรมก็มาคว้านซื้อ ที่ดินแต่การกว้านซื้อของนายทุนเนี่ยไม่ได้ซื้อที่ด้านในเพียงอย่างเดียว เขาก็คิดที่จะครอบครองทะเลด้วยนะครับในขบวนการนี้เองเนี่ย ผมเป็นข้าราชการก็เลยทราบข่าวก่อนก็ไปแจ้งชาวบ้านแล้วพยายามส่งข่าวให้ชาวบ้านได้รับทราบจนชาวบ้านก็รวมตัวกันมาต่อต้านนายทุนเป็นผลสำเร็จ ปัญหามันเกิดจากต้นน้ำปัญหาภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่ทุกคนมองว่า ของเสียต่างๆเมื่อมาทิ้งทะเลแล้วจบนะครับแต่จริงๆแล้ว จบของคนบนบกหรือคนชายฝั่งหรือภาคอุตสาหกรรมแต่เป็นการจบชีวิตของคนทะเลปัจจุบันนี้ก็เกินขีดความสามารถของทะเลที่จะรับมืออยู่เพราะฉะนั้นปีนี้เองเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับเมื่อต้นปีเดือนมกราเนี่ยเกิดทะเลเน่าเสียนะครับไม่ใช่เน่าเสียเพราะว่าแพลงก์ตอนบูมหรือที่เราเรียกว่าชาวบ้านเรียกขี้ปลาวาฬนะเป็นทะเลเน่าเสียที่น้ำเน่าเพราะขาดออกซิเจนจากจากของของเสียต่างๆที่ถูกทิ้งมาจาก ด้านต้นน้ำหรือภาคอุตสาหกรรมที่ทิ้งลงสู่ทะเลเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้อง มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะพัฒนาทางไหนพวกเราเอง ก็กำลังสร้างเครือข่ายให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อเสนอให้กับภาครัฐได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำงานอยู่กับทะเลก็จำนวนมหาศาลเช่นกันต้องไปงานหนักหน่อยในอนาคตที่จะต้องต่อสู้กับนโยบายรัฐด้วยการที่เราเคยทิ้งในอดีตคนละเล็กละน้อยเนี่ยลงมาทะเลแล้วมันอาจจะบำบัดได้แต่ปัจจุบันนี้ เมื่อเราทิ้งของเสียต่างๆมากขึ้นเนี่ยทะเลก็บำบัดไม่ไหวนะครับปัจจุบันทะเลก็มีโอกาสเน่าได้เหมือนกับคูคลองแม่น้ำที่มันเกิดเน่าเสียเช่นกันนะครับเราก็ได้แต่ภาวนาว่า คนอื่นๆที่ไม่ไม่ใช่คนทะเลเนี่ยจะเข้าใจนะครับเข้าใจพวกเราที่ที่ทำงานกับทะเล สิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะเริ่มก็คือการเริ่มจากตัวเองวินัยในตัวเองไม่ทิ้งขยะไม่ทิ้งของเสียลงแม่น้ำคูคลองต่างๆเนี่ยอันนี้จะเป็นการช่วยทะเลอย่างดีที่สุดเลยเพราะนั้นแม่น้ำลำคลองก็จะเป็นแม่น้ำที่ใสสะอาดลงสู่ท้องทะเล แต่ถ้าเขามีเวลานะครับเขาอาจจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชายฝั่งทะเลมาปลูกป่ามาช่วยสร้างเขื่อนกัดเซาะชายฝั่งอันนั้นก็จะเป็นยกระดับการช่วยเหลือทะเล ได้มากยิ่งขึ้น ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติมีความหลากหลายทาง ชีวภาพค่อนข้างจะเยอะนะครับ และเราก็โชคดีที่มีอาหารที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ราคาถูกนะครับ เพราะนั้น ควรมาร่วมกันนะครับฟื้นฟูทะเลนะครับฟื้นฟูทะเลมาร่วมกันอนุรักษ์ ทรัพยากรของเราเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์ ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ถ้าใครอยากมาร่วมกัน ฟื้นฟูทะเลก็เชิญได้ครับเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนยินดีทุก กลุ่มนะครับเรามีกลุ่ม ห้าหก จังหวัดนะครับคอยต้อนรับทุกท่านที่จะมาร่วมกันอนุรักษ์ทะเล